น้องๆครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับนั่นก็คือขั้นตอนการผสมเทียมนั่นเองครับแต่ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนนี้ครับเรามารู้จักกับเจ้าของวัวก่อนครับสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีครับ วันนี้ คุณลุงวิเชียรและคุณป้าสมนึก
ครับ
นะครับเจ้าของวัวฝูงนี้นะครับฝูงนี้มีวัวรีดนมอยู่ประมาณ40 ตัวนะครับเบ็ดเสร็จลูกเล็กเด็กแดงรวมหมดประมาณ100
ครับ
ตัวนะครับ
100 ตัวโหเยอะมากเลยนะครับแล้ววัวตัวนี้ครับคุณลุงอายุกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ5 ปี
อ๋อ5 ปีแล้วแล้วเนี่ยครับเราดูได้ยังไงอะครับว่าวัวตัวนี้สามารถที่จะผสมเทียมได้แล้วครับ
ก็จะเริ่มจาก เขาจะร้องนะครับน้ำนมลด
ครับ ครับ
แล้วก็เครื่องเพศก็จะบวมแล้วก็แดงมีเมือกออก
เครื่องเพศ ครับ
แล้วในช่วงที่เหมาะสมที่สุดก็คือเมื่อตัวอื่นปีนเขาเนี่ยเขาจะยืนนิ่งก็คือนั่นคือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการผสมเทียมที่สุดคุณลุงครับวัวตัวนี้เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับรอบนี้
เมื่อเย็นวาน
เมื่อเย็นวานนะครับเมื่อเย็นวานก็
เมื่อเย็นวาน
เวลาประมาณนี้ก็
กำลังเหมาะเลยใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ครับตอนนี้หลังจากที่ได้รู้จักกันแล้วนะครับก็ถึงขั้นตอนการผสมเทียมแล้วแต่ก่อนอื่นเลยครับเราไปดูวิธีการเตรียมอุปกรณ์กันครับไปครับ นี่คือขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์นะครับ
โอเคเตรียมอุปกรณ์ปืนผสมเทียมให้พร้อมผสมเทียมให้น้องๆนักเรียนดู
ครับ ครับ
นะครับก็เริ่มจากการหยิบน้ำเชื้อนะครับ หยิบน้ำเชื้อแล้วก็ ละลายน้ำเชื้อในน้ำอุ่น 35-37 องศา
ครับ ในน้ำอุ่น ครับ
นาน 30 วินาทีก็ค่อยเปียกน้ำก็เช็ดน้ำ
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวปืนจะเปียกทำความสะอาดเช็ดเฉยๆไม่มีอะไร
ครับ
นะครับแล้วก็
บรรจุเลย
บรรจุใส่ปืนผสมเทียมนะครับ ก็ใส่ในแล้วก็ตัดเพราะว่าปลายเขาจะถูกซีลไว้
ครับ
นะครับก็ให้น้ำเชื้อสามารถออกมาได้หยิบพลาสติกชีท ครอบนะครับเราน้องๆจะเห็นว่า ในพลาสติกชีทจะมีจุกสีเขียวๆนะครับตอนแรกจะอยู่ตัวปลาย
ครับ
นะครับจุกสีเขียวเนี่ย
เนี่ยครับจุดสีเขียวๆเริ่มเลื่อนขึ้นไปแล้วนะครับ
จุดสีเขียวเนี่ยจะเป็นตัวล็อกไม่ให้หลอดน้ำเชื้อ
หลุดออกไป
หลุดออกไป
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ไปแต่น้ำเชื้อ
ครับ
หลอดคาปืนผสมเทียมอยู่
อ๋อ
นะครับ เสร็จแล้วก็จะเอา sanitary sheet ครอบไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อ
ครับ
ให้สะอาดที่สุด
อันนี้ก็คือครอบ2ชั้นอย่างที่ได้บอกไป
ใช่ครอบสองชั้นเลยเรียกว่า double sheet
ครับ
นะครับนี่คือปืนผสมเทียมที่เตรียมเสร็จแล้ว
อันนี้เตรียมเสร็จแล้ว
ใช่
น้องๆครับตอนนี้น้องฟางก็กำลังตื่นเต้นเลยนะครับ พี่จับดูแล้วตัวสั่นมากเลยนะครับขั้นตอนต่อไปครับผอ.จะต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับ ในการผสมเทียมเนี่ยขั้นตอนแรกเลยที่เราจะ ผสมเทียมให้เขาเราก็ต้องดูว่าเขาเป็นสัตว์จริงหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับวัวบางตัวอาจจะเมื่อเขาตั้งท้องแล้วแต่ก็ยังแสดงการเป็นสัตว์ได้เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกนี้ก็คือเจ้าหน้าที่จะต้องตรวจดูว่าหนึ่งเขาเป็นสัตว์จริงไหมแล้วเขาตอนนี้เขาไม่ได้
อืม
มีการอุ้มท้องอยู่
ครับ
นะครับ โดยที่
ตรวจดูยังไงครับ
การตรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะล้วงเข้าไปตรวจระบบสืบพันธุ์ทั้งระบบนะครับตั้งแต่ปากมดลูกปีกมดลูกก็จะต้องไม่มีลักษณะของการตั้งท้องคือพองใหญ่
อืม ครับ
นะครับถ้าเมื่อตรวจเรียบร้อยแล้วว่าวัวเป็นสัตว์จริงสมควรได้รับการผสมถึงจะมาเตรียมน้ำเชื้อ
ครับ
แล้วสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าคุณภาพน้ำเชื้อต้องมีการเก็บรักษาอย่างดีและมีการเตรียมอย่างดีเป็นสัตว์ไหมครับ
ครับ เป็นครับเป็นนะครับ
เป็นครับน้องฟางเป็นสัตว์นะครับ
น้องๆครับจับตาดูให้ดีๆนะครับว่าขั้นตอนการผสมเทียมเขาทำกันยังไงเพราะว่าขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่รวดเร็วมากครับ
โอเคนะครับปกติเจ้าของวัวจะมาช่วยจับหางช่วยยกหางนะครับ
อืม
สัตว์เขาจะได้รู้ว่าอ๋อเจ้าของเขาอยู่ข้างๆนะไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจนะครับขั้นตอนก็คือนะครับ
ครับผม
มือ ที่จะช่วยทำงานก็คือใส่ ล้วงไปที่ลำไส้ใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็ล้วงผ่านนะครับลำไส้ใหญ่ของวัวจะบาง
ครับ
นะครับสามารถที่จะจับผ่านลงมาจับระบบ มดลูก คอมดลูกของตัวเมียได้เพราะนั้นเขาจะจับแล้วก็ จับเขาอยู่กับที่แล้วก็สอดปืนผสมเทียมให้ผ่านเข้าไปในคอมดลูกแล้วก็ปล่อยน้ำเชื้อ นะครับ
อันนี้คือถึงจุดที่เราต้องการแล้วใช่ไหมครับ
ใช่นะครับจะเห็นว่านะครับก็เขาจะ
ดึง
ถอย sanitary sheet แล้วก็นี่เขาปล่อยน้ำเชื้อแล้วนะครับแล้วก็ขั้นตอนถือว่าเสร็จ
ครับ อืม เสร็จแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนี้ครับท่านผอ.จะทราบได้ยังไงครับว่าวัวตัวนี้การผสมเทียมของเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วครับ
นะครับ คือโดยธรรมชาติถ้าวัว มีรอบการเป็นสัตว์มาปกติแล้วไม่ตั้งท้องทุก 20-21 วันเขาจะแสดงอาการเป็นสัตว์
ครับผม
นะครับถ้าเกิดผสมครั้งนี้ติด 21 วันข้างหน้าเขาจะไม่แสดงการเป็นสัตว์และเจ้าของสัตว์ก็จะคอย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 ไปประมาณ
ครับ
45-60 วันเจ้าหน้าที่
ครับ
ก็จะมาตรวจท้องให้กับเกษตรกรหรือเกษตรกรจะบอกเจ้าหน้าที่ว่าอ้าววัวผมผ่านมา1รอบแล้ว45 วันแล้ว60 วันแล้วมาตรวจท้องให้ทีถ้าตรวจท้องพบว่าปีกมดลูกพองโตขยายขึ้นกว่าปกติแสดงว่าวัวตัวนั้นตั้งท้อง
ครับ
นะครับแล้วก็เจ้าของคุณลุงวิเชียรก็นับว่าผสมวันนี้บวกไปอีกประมาณ280 วันก็คือนั่นคือกำหนดคลอด
ครับ ครับผม
ครับผม
อ๋อ น้องๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าขั้นตอนการผสมเทียมนั้นเขาทำกันอย่างไรมาเป็นกำลังใจให้กับน้องฟางนะครับให้น้องฟางผสมเทียมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จครับ